วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา ณ หอประชุมพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม พลเอก สุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นประธานในพิธีแสดงปาฐกถาสรุปการจัดกิจกรรม สืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย พร้อมมอบโล่ขอบคุณแก่ผู้ให้การสนับสนุน
ภายในงานมีคณะองคมนตรีและภริยา รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เวลา 17:55 น.พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ แสดงพระธรรมเทศนา กิจกรรมตลอดทั้งวันมีพุทธศาสนิกชนและพระสงฆ์จากทั่วประเทศมาร่วมกันอย่างเนืองแน่น เพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และร่วมถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ในโอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาพระราชทานผ้าไตรจำนวน 73 ไตร เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่เข้าร่วมกิจกรรม และเปิดโอกาสให้ผู้รับทุนเล่าเรียนหลวงได้นำเสนอผลงานด้านการศึกษา การปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นผลสำเร็จจากโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โครงการสืบสานงานพ่อ ต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย จึงเป็นอีกหนึ่งพลังแห่งศรัทธาที่ร่วมกันธำรงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืน
วชิราธิบดี ผู้แทนพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรสิทธิผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ในส่วนของพระเถระคณะพระสังฆาธิการ
จะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อขึ้นเข้าพิธี
ตาเวรมณี สิกขาปัจจะปมาทฐานาเวระ ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญา พุทธัสสะนะโมตัสสะ สัทธัมมัสสะติ